สุนัขจากมูลนิธิเซฟโซนนะครับดูแลสุนัขจรและสุนัขพิการของคุณกาเบล่านะครับอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเอาสุนัขมาอาบน้ำตัดขนที่ร้านนะครับเพื่อที่จะลดความร้อนสะสมในร่างกายแล้วก็อาบน้ำให้น้องรู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับร้านอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างจะดูแลรักษาความสะอาดให้ด้วย หลังจากพี่ช่างโกนขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พาน้องมาอาบน้ำนะครับพี่ช่างตัดเล็บเช็ดหูให้ด้วยให้น้องสบายตัวมากที่สุดนะครับ เป็นสุนัขจาก คุณกาเบล่านะครับเจ้าของมูลนิธิดูแลสุนัขจรและแมวจรนะครับมูลนิธิเซฟโซนอยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับสุนัขส่วนนี้จะเป็นสุนัขพันธุ์เล็กนะครับที่คุณกาเบล่าแยกไว้เพื่อที่จะเอามาดูแลอยู่ที่บ้านพักของคุณกาเบล่าเองนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะไปอยู่กับสุนัขใหญ่นะมันจะอาจจะโดนกัดได้นะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์ขนยาว คุณกาเบล่าให้เราเอามาตัดขนให้นะครับเพื่อที่จะอาบน้ำให้รักษาความสะอาดกำจัดเห็บหมัด นะครับน้องจะได้สบายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าขนยาวที่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้จะทำให้น้องหอบนะครับ เกิดการสะสมความร้อนในร่างกายได้พี่ช่างก็จะตัดขนสั้นให้แล้วก็อาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ช่วยลดเห็บหมัดให้กับน้องหมานะครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ ใจเย็นถอนขนหูไปให้ก่อน ตัวนี้มี อาการทางประสาทมันจะค่อนข้างที่จะชัก ดิ้น ใจเย็น เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้ก่อน ตัวนี้เป็นสุนัขของ คุณกระบี่นะครับหรือว่าคุณกาเบล่า ผู้ที่ดูแล สุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิ เซฟโซนอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับเอามาให้เราช่วยตัดขนให้นะเพราะว่า พวกนี้จะอยู่ที่บ้านของคุณกระบี่นะครับ จะอยู่ที่บ้านเป็ดนะ ส่วนมูลนิธิ ดูแลสุนัขจรสุนัขพิการนะครับ หมา600ตัวนั้นจะอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะแบ่งมาเลี้ยงที่บ้านพักของคุณกาเบล่านะครับ ส่วนหนึ่งนะ ก็น่าจะหลายตัวอยู่เกือบ20ตัว แล้วก็มีขนยาวที่ต้องตัดขนแบบนี้อยู่ประมาณ10ตัวนะครับ อันนี้เราไปรับมารอบหนึ่งเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะน่าจะเป็นวันพุธนะครับ เดี๋ยวจะไปรับมาให้อีกนะ ใจเย็น เนี่ยฮะน้องจะมีอาการ ชักแบบนี้ใจเย็นๆลูก เสร็จแล้ว อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ใจเย็นๆลูก รายได้ส่วนหนึ่งพี่ตั้งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ใจเย็นๆลูก เสร็จแล้ว ตัวนี้เราไม่กล้าอาบน้ำให้นะสำหรับตัวนี้ตัวเดียวนะ ส่วนเพื่อนเขาที่มาด้วยนะเราอาบน้ำตัดขนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวไปส่งให้ที่บ้านคุณกาเบล่าได้ ว่าไงเด็กๆ เสร็จแล้วหนูเสร็จแล้ว จับไว้ก่อน <laughs> ไม่กลัวตกโต๊ะ โอเคครับ
เออตกใจ
ไปเข้ากรงได้
ค่ะ
เสร็จแล้วไว้กัน
งั้นลองกับทิชชู่
ใจเย็นเดี๋ยวถอนขนหนูก่อน ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆถอนขนหูเราก่อนแล้วเอาขนที่หูออกก่อน เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดขนหูด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อันนี้เป็นสุนัขที่มาจากมูลนิธิเซฟโซนนะครับของคุณกาเบล่า เจ้าของมูลนิธิที่ดูแลสุนัขพิการและก็สุนัขจรนะครับ อยู่ในความดูแลของคุณกระบี่นะครับมูลนิธิเซฟโซนอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น เอามาอาบน้ำตัดขนเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะลดความร้อนสะสมในร่างกาย ลดความอับชื้นด้วยนะครับ เราก็จะอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูตัดขนให้น้องนะครับ เป็นอะไรลูกน้องมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินนะครับ
หายใจ
ทางเดินหายใจ
ทางเดินหาย ส่วนอีกตัวก็ระบบประสาท
อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นสุนัขพิการที่มีปัญหาเรื่องระบบประสาทนะเราต้องแยกไว้เพราะว่า น้องอยู่ใกล้ตัวอื่นไม่ได้นะน้องก็จะงับงับงับใส่ตัวอื่นนะทีนี้พี่ช่างตัดขนให้เรียบร้อยแล้วน้องค่อนข้างที่จะ ตกใจง่ายนะครับเราต้องแยกไว้ ส่วนสองตัวนี้เป็นพุดเดิ้ลนะครับ ตาก็เริ่มฟางแล้วแหละเป็นสุนัขจากมูลนิธิเหมือนกันนะครับเป็นสุนัขตาบอดด้วยนะ
ตัวหนึ่งตาบอดนะ
ตาบอดข้างหนึ่ง
อันนี้ตัวตาบอดข้างหนึ่งตัวนั้นเริ่มตาฟางแล้ว
รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะ ร้านเราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่สวนเกษตรม.ขอนแก่นค่ะ
อยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
0866404443 นะคะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ตัวนั้นมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจนะส่วนตัวนี้เป็น น้องตาบอดนะครับ แต่น้องก็น่ารักนี่พอเปิดกรงปุ๊บอ้อนเลย วิ่งมานั่งตักให้อุ้มเลย นี่เป็นสุนัขพิการจาก มูลนิธิเซฟโซนนะครับ ของคุณแกเบล่า ส่วนนี้คุณแกเบล่าจะดูแล นะครับมูลนิธิเซฟโซนอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับมีสุนัขในความดูแลอยู่ที่600ตัวนะครับทั้งสุนัขและแมว เป็นสุนัขจรแมวจร นะครับแล้วก็มีสุนัขพิการแมวพิการด้วย ถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะช่วยเหลือเรื่องค่าอาหารและก็ค่าเลี้ยงดูสุนัขจรสุนัขพิการนะครับติดต่อกับคุณแกเบล่าคุณกระบี่นะครับ เจ้าของมูลนิธิเซฟโซนอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้เป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็หมายเลขบัญชีของมูลนิธิเซฟโซนอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นไว้ให้นะครับมูลนิธิที่ดูแลสุนัขจรแมวจรนะครับรวมกันกว่า600ตัวครับ